ความแตกต่างอ่ะดูตอนนี้เรายกเอ่อ next gen เสร็จเรียบร้อยจะนี่เลย เปรียบมวยกันเลยมันมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมไปบ้าง นี่เหรอทำตัวล็อกแค่นี้เหรอ มันเตี้ยกว่าโอกาสโดนน้ำโดนกระแทกมีแน่นอนมันมีน้ำหยดและไหลมาทั้งสองข้างของช่วงเกียร์ตรงนี้เขาให้อะไรที่มากกว่าแต่บางอย่างเขาก็ตัดออกไปนะมันคือการลดต้นทุนแล้วนี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่ออสเตรเลียเขาท้ายสัตว์มันก็เกิดความอย่างว่าคือเราไม่เคยเห็น จริงๆ
ครับ
เออทำมาอย่างนี้หรอเอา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 กับมันสิ
นี่ต้องเสียงเสียงนี้ต้องจำไม่ผิดน้าเต้ยใช่ไหมน้าน้าเต้ยเอาออโต้ไลท์ไทยแลนด์อ่ะ
ฮะ ตายหาแล้วดูเขามากไป
<laughs> เอามันเอาเอาเอาเสียงเสียงนั้นผมจำได้อยู่
เอา เอาเอา